ที่ใส่อยู่อะ
ลงตรงไหนดี
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เดิมที่เดิมล่อนไปล่อน
ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนท
ร่อนไปถึงเหรอวะ
ไอ้เป้มเป้มเป้มมึง ไม่ล่อนไปอะละ ถ้ามีรถอยู่แถวนั้นละ
มา
เออเออ
เอาแม่งเลย
เออเออ
เอ้ายืนตรงกันนี่ไม่เห็นเลย
ไม่รู้ ไอออฟลงตรงนี้ไอออฟลงมาส้มออฟ
ที่ตรงที่เรายิง
mark ไว้
มามา
ทำไมต้องมาวะ
ส้ม mark ส้ม
ลงมาร์คส้มมาร์คส้มไม่ใช่มาร์คเหลือง
mark ส้ม mark ส้ม
มึงมาตรงมาส้มอ่ะ
ก็มาแล้ว
มาร์คยากเนาะเออ
เออ
เออ
ลงบ้านนั้นนะลงบ้านน้ามึงนะ
ทำไมกูต้องมากวะ
ก็ลงบ้านนั้นแหละ
ไอ้สัตว์มันห้องซ้อม
เออ
ถ้ามันห้องซ้อมไม่ใช่ห้องแรง
ล้อไปสัตว์
เอ้า ทำไมอ่ะ
ก็
ว่า
เข้าใจ
ชี้จุดตำแหน่งตัวเองที่เราฟาร์ม
แล้ว
ของมันจะดี
เออแล้วมันก็เดินไปตรงนั้นแหละ
อ๋อที่ใครที่มันอ่ะนะ
เออใครมัน
เออ
อะไรมาร์คส้มนี่ใครวะ
เฮ้ยแต่มันไม่มีใครโดดเลยเลยเรามาฟาร์มเมต้าไหม เหมือนจะมีคนไม่เหลือแค่สองคนเองเลย
ครับ
โอเคได้ได้
ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทเอ้ยเดี๋ยวก่อน
เออโฟกัสเกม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 
เดี๋ยวเต้นให้
มกรากุมภามีนาเมษา
เดี๋ยว เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวค่อย
ความความไม่ต้าอะไร
ไปบอกแม่นู่นแม่นู่น
โฟกัสเกมโฟกัสเกม
รถเปล่าวะ
นี่มีตัวหนึ่งขับมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
โอเคโอเค
ลงมาเลย
โอ้ยเห็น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 แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
มันมันลงบ้านนี้เว้ย เนี่ยเนี่ยบ้านเนี้ย
เฮ้ยมีมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เออน้ำก็มีบ้านน้ำก็มี
ตรงกูมีบักกี้
เอ้าไซโคนแล้วมึงตามกูเนี่ยนะ
เออมึงก็ให้มันตามไปเถอะ
เดี๋ยวกูตายตาย
เต็มมึงเอาบักกี้
ไม่ตายมันมีสองสามตี้เลยเว้ย มากูได้รถมากูได้รถเอ้ยเราไปฟาร์มที่เดิมเราไปฟาร์มที่เดิมเราไปฟาร์มที่เดิม
กูกูได้เหมือนกันกูได้เหมือนกัน
เอาเอาเอาหมู่บ้าน เลยนะ
ลงแล้วอ่ะ
โดนยิงโดนยิง เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเลยต้องขึ้นเลย
กูลงมา ใส่ชุดทหารเป็นหมวกซามูไรไอ้สัตว์
เรียกเมืองนะเรียกเมืองนะ
ไม่ได้ไม่ไม่ผ่านไม่ได้ได้ได้ไม่มี
ไม่ตั้ง
ไม่ได้ครับ
กูเข้าไปทางทะเล
ต้องยิงไล่กูมา เอากินว่ะ
โอ้โหที่เต็มแบบเลยว่ะ
เดี๋ยว รอหาใหญ่ด้วย
เป็นมาส่งรับด้วยนะ
อืมอืมอืมลองจงเนี่ย
ไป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 
เอ้า
เป็นฝั่ง
รีบตาม
มามาเขียวเหรอ
ฝั่งฟาร์มแล้วขยายไปเว้ย
เออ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 
ฟาร์มแล้วขยายไปฝั่งขวามือมึง
ตรงใครวะเฮ้ย
มีคนขับรถมีคนขับรถตามมึง
มีหรอ
มีคนจอดกูมีคนจอดรถบ้านกูบ้านกูบ้านกู
ลงออฟ
โอเค thank you thank you
เฮ้ยมึงถอยได้ไหมเปรม
เฮ้ยเฮียขับ
ไม่ได้ไม่ได้
ขับผ่านไป
ไปช่วยเปรมหน่อยไปช่วยเปรมหน่อยสองคนน่ะ เก็บปืนได้ไปช่วยเลย
กู ปืนปืนไม่มีเลยวะ
ได้ละเดี๋ยวไป
มาชนเลยมาชนเลยมาชนเลย วันนี้วันเดียววันนี้วันเดียว
ใจร่มๆใจร่มๆ หลงไหนไว้เฮีย
บ้านปืนวะ
ลงบ๊อบลงบ๊อบ
เดี๋ยวละ
พัดลมกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดน
เอาเอา
วิดาวเหรอ วิวิ
เดี๋ยวกูไปช่วยก่อนออฟ
โอเคโอเค
ไอไอไอสองคนมาสองคนมา
เอาเฟิร์มไหมเอาเฟิร์มไหม
ตามเสริม
เอาเอา
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่บ้าน
อะไร
บ้านแดงอ่ะบ้านแดง
มันอยู่บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงสองชั้นอะ
บ้านแดงทางขวา
เดี๋ยว
ไอ้นี่มันมีทางขึ้นแค่ข้างเดียวอะ
เฮ้ยกูกูเก็บสโมกอยู่
มีเน็ตป่ะเฟรม
ไม่มีไม่มี
ทำไมกูไม่มีรถเลยวะ
กูมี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 
เฟรมเฟรมมาเอาสิ
สวย
ดับไปแล้วดับไปแล้ว
กูมีเน็ตกูมีเน็ตถอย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  ถอยถอยถอยไอ้เชี่ยเน็ตหลุดมือถอยมา
เฮ้ย เฮ้ย
มาขึ้นรถมาขึ้นรถ
ชุบมันแล้วใช่ปะ
เออ
ชุบลาชุบลา
กูต้องวิ่งตามไปปะหรือว่ารอ
เอาเลยเอาเลยเดินเลย
แม่งตะโกนตะโคตรดัง
โลโลโล
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหหัว ลงก่อนลงก่อน
โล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 
เข้าบ้าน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 
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเล่นในบ้านดีกว่า
เหมือนมีรถมา
ใช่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  buggy buggy
มีมี
ขับไปขับไปมัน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 ขับไป
ออฟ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 ระวัง ออฟระวังออฟระวัง
อ่าฮะอ่าฮะ
ออฟ ออฟโล่งเกินตรงนู้น
กูเข้าใจแล้วไม่มีรถ
เอ้ยหลบหลังหินอยู่
เมื่อกี้กูไม่มี scope แล้วกูมี scope
ใหญ่ใหญ่ปะใหญ่ปะ
ไม่มีว่ะไม่มีว่ะ
กระตุกมากเลยกูอะ กู
เดี๋ยวแล้ว
มีกูมีกูมี
แล้ว
first aid
ขอขอ
มีอยู่สิบอันอะ
กระตุกว่ะเฮียเป็นเฮียอะไรวะโอ้
ไม่เนมโฟไม่ถนัด
เฮ้ยของเฮ้ยของ ปรับปรับปะวะปรับปะวะ
เห็นเห็น เห็นมีขึ้นไอ้นี่อยู่เหรอ ปรับปรับอยู่เหรอ มีรถปะมีรถคันสองคันเหรอ
กูมี buggy เนี่ย
กูกูกูไม่เอา buggy อ่ะ
มันมี buggy คันนึงคันหนึ่งอ่ะ
มี
มันมี buggy คันนึงเอ้ยสองสามคันเลย
เออไป
พอแล้วพอแล้วเราเราสี่คนไม่พอ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอ
ฮะ
เอาฟาร์มมาฟาร์ม
อ๋อไม่ใช่เลขกู
ส้มมาฟาร์มมาส้ม
ได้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 
เอารถไปคนละคันครับ
ไหนวะเอาให้
มาฟาร์มส้มมาฟาร์มส้ม
กูให้ first aid แล้วกูให้
เดี๋ยวแม่
first aid แล้ว เอาเอาลงหน่อยเอาลงหน่อย
เอาทำไมอ่ะปิดไหม
เสียงมันดัง
ดังลมเข้าไม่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 ต้องปิดไม่ต้องปิดเดี๋ยวสื่อสารไม่รู้หรอก
อืม
แต่กูกูไปนั่งกันลงมาในโทรศัพท์กูร้อน
กูจอดในบ้านนะกูจอดในบ้านนะ
ข้ามไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งแป๊บเดียวได้ไหม
เฮ้ยเฟรมเฟรมเอา buggy ไปแลกกับไอ้นี่หน่อย
ได้
เอ้ยเปรมกูไปฟาร์มตรงข้ามได้ไหมแป๊บเดียวอ่ะ
ได้ได้ได้ ไปด้วยกูไปด้วยกูด้วยว่า
แต่กูเหมือนเอ้ยตรงนี้มันมีคนมาเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ น่าจะ
เอาดาเซียไปเปลี่ยนเหรอดาเซียไปเปลี่ยนไปเอา buggy ไปเปลี่ยนดาเซีย
เปลี่ยนก่อน
เฮ้ย
มีเหรอ มีเหรอ
ไม่มี
มีมีมี เหมือนเมื่อกี้เหมือนกูเห็นนะ
ตรงบ้านระเบียง
แดงๆเหรอ
ระเบียงปะ
อยู่
ถ้ามีก็เอาอ่ะ
ไปเลยใจคน
อ๋อ
ลุกมานี่ดิบปุ๊บมี เฮียหนาวหนาวแล้วนี่วะ
ไอสัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรวะโดดหน้าต่างไม่ได้ โอ้ย กดตอนนี้กูรีเกม ไม่มีไม่มี โอ้ยกระตุกเหรออยากรีเกมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แม่งบัก ฮะ มึงเปิดไมค์ป่ะเปิดไมค์ป่ะ
ขอนั่นก่อนขอเป็นที่จอดรถขอ
กูไปนั่งก็ได้
แคมป์บ้านนี่เหรอแคมป์บ้านนี่เหรอ
แทนก็ได้
ลมเข้า
มาบ้านนี้ไม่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 เข้าไม่เข้า ไปไปไปบ้านส้มเหรอ
โอเค
แต่คอนนี้ของมือเข้าเต็มเต็มเลย เออ
ไปอีกคันนึงไปเอาอีกคันนึง เราไปเอาไปด้วย เปรมอย่าเพิ่งเปรมไปเล่นเขาก่อนรอรอเล่นเขาก่อน
เอาโดดลงมาเอาโดดลงมาก่อนโดดลงมาก่อน
เดี๋ยวกูไปสเกลให้ดูก่อน
อืม
ไม่น่ามีหรอกมั้ง ตามตามมาเลย
ไปฝั่งนี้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 
โอเค
ไปเล่นบ้านมึงเยอะมึงเยอะ
มาเลยมาเลย
รถกูไปไหนวะ
เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ
ช่างแม่งเถอะช่างแม่งเถอะ
งง มีสมองอยู่สมองอยู่
ตัดให้ตัวเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนตัวคน
จอดไว้ไหนอยู่เนี่ยไว้ไหนอยู่เนี่ย
เจ็บแม่ตกไปตกตีน
คนมีเท่าไหร่นะเจ็ดสิบกว่า
เฮ้ยมีล็อกกี้ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยน
ไม่นี่ไง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค
โอเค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 
กินรถกูนี่เหรอวะโอ้ไม่ได้โหลดมาเดี๋ยวกูเติมเติมน้ำมันนะจะให้
โอเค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 
กูว่ามีน้ำมัน
แยกกระจายบ้านเลย ไอ้ไม่มีสโคปกันมั้ง
กูกูกู
กูมีแค่เล็ก
ให้ให้โอให้โอให้โอ
เอามาเอามากูใส่ยก
ยา
กูกูกูนะกูนะ
อย่าร้องนะ
แล้วว่าสองคันนะแล้วว่าสองคันนะ
อย่าร้องนะร้องนะ
ใครวะ
อย่าอย่า
ใครวะ
อย่า อย่า อย่าเดี๋ยว
หนักใจวะหนักใจวะ
ไม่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  อย่าร้องสิเจ้าหนูเจ้าหนู อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
กูมาซ้อมจริงใช่ไหมเนี่ยซ้อมจริงใช่ไหมเนี่ย
ใจเย็นนะน้องบ่าวน้องบ่าวไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
โอ้วงดูได้อยู่ได้อยู่วง
อะไรอยู่อะไรอยู่
ไม่มันไม่มัน
อะไรคอยส่วนเดี๋ยวใจเย็นเราวงก่อน
กูมา
จะปาล์มอะจะปาล์มอะ
ไม่ไม่ไม่
จิ๊กซอว์มีแน่นอนเนี่ย จิ๊กซอว์สกรูเขาลอส
ปรับใจลง
เฮ้ยมันจะดึงสายมันจะดึงสาย
บ้านบอย บ้านบอยกับบ้านแอลอ่ะยังไม่ชัวร์เว้ยบ้านบอยกับบ้านแอลอ่ะ
อืม
ปิดกันปิดกัน
มักส้มอ่ะยังไม่ชัวร์
ตรงนี้ไหมอ่ะมาเหลืองนี้ไหมอ่ะเหลือง
ค่อยเข้าใจ มักหลวงมึงมูไกลเกินไปก็ไม่ดีเพราะมันอยู่ขอบวงเหมือนกัน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินได้ยินปะ
ดีนดีนดี
เห็นว่าใบบักไอ้
ไม่บักหรอกเขาแก้แล้ว
เยี่ยมมาเยี่ยมมา
เกมเกมลือคุณภาพแต่
ไม่เคยด่าที่โง่เลย
ด่าด่าดาเมจบักดาเมจไม่แก้
อันนั้นอันนั้นแบบขาดสติ
ขาดสติหลายรอบหลายรอบ
นั่นคนเดียวเรานั่นคนเดียวเรา
ก็ได้ดักเวร ด้วยควยความตายนั่นปล่อยเกมนี้เขาไม่ดี
อยากให้ดีให้ดี
ไอ้กูไม่กลัวหรอกกูเป็นลูกผู้พัฒนาเลย
ไม่ต้อง
ลูกอย่างเดียวนะจากอะไรสัตว์
ไม่ต้องเด็กกู
ชื่อเป็นอะไร
แคสเปอร์
กูว่าด้วยมึงควรมึงควรเก็บไว้แล้วกูว่าเรื่องปิดอะชื่อเทนะมึงควรเก็บไว้ว่าเผื่อว่าเปลี่ยนแคนเสร็จชื่อแคนอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรกูเติมได้รวยรวย แต่ถ้าเติม
แต่ไม่มีเงินอะ
ไม่เป็นไรก็เรื่องแม่ง กูไม่อยู่แม่งเลย
ไปสักแคนไหนอะ
ใครเตะเลย
กูไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
กูมีสอง
ประมาณนี้ประมาณนี้กูจะมาดีมาดี
ไม่โง่ไป
จำไม่ได้ โอ้โหกูโอ้โหกูนึกตั้งนานกูขาดอะไรยังไม่มีเกาะ
ก่อนอะไรก่อนหนึ่งนะ
เออ
เฮ้ยบ้านบ้านหนูมีเต็ม มึงได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กูว่าเดี๋ยวกูไปเช็คเช็คเขามามาก่อนเพิ่ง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 ไปเพิ่งไป
แล้วทำไมเปิดประตูเราไม่ปิดวะ
แล้วอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร ก็มันดูอยู่มันดูอยู่มันอยู่เนี่ย เนี่ย
จีโน่ซื้อวี
ไม่ไม่ไปพลาดไปพลาด
จีโน่ซื้อจีโน่ซื้อ
อะไรอะไร กินไปแล้วกินไปแล้วนี่
บ้านมาบ้านแอลไม่มีว่ะ
จะไปเล่นไหมล่ะ จะไปเล่นไหมล่ะ
ไปมาไปเล่นดีกว่า
เอาละไปฟาร์มด้วยไม่ใช่อะไร
เอาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ลุกขึ้นชิวะลุกขึ้นชิว
มามา
อ๋อรถติดรถติดหาย
กูมีรถอีกคันหนึ่งไม่ต้องห่วงรถอีกคันหนึ่งไม่ต้องห่วง
อ๋อขอบคุณมากไอสัตว์มาบ้านเดียวปึ๊บได้ first aid
ซ้าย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 
ไม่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 
ไม่สามไม่สาม ไม่ซ้ายก้อนเมฆ
เอา
เอาเอา
เอา
เอาเซอร์วีเร็วเร็วเร็ว
ตกรถตกรถ
อยากได้ข่าวอ่ะ
ตั้งเมื่อกี้นี้
เฮ้ยมีรถมา
กี้นี้กูมีการกระตุกนั่นไงกูว่าแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว
กูรับเอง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 คำมา
มันจอดบ้านมันจอดบ้าน
ตามคำมาคำมา
โดนโดนโดนนั้นนึง
โดนด้วยเหรอวะโดนด้วยเหรอวะ
จอดบ้านเสร็จบ้านเลยเสร็จบ้านเลยเสร็จบ้านเลย
เข้าไป
เฮียรถกู
พันยาในบ้าน
ไม่ทันละ
ออฟรีบพันยาเลยมึงอะ
ไม่มียาใหญ่มียาเล็ก
แป๊บนั่งปิดร้านก่อน
จอดตอนนี้นะ
ตกรถไปเช่
โคตรเท่เลยเอ้ย
ไม่ไม่คนจอดรถไม่คนจอดรถไม่จอดรถไม่จอดรถ
มันจอดแล้วเสียงจอดแล้วเสียง
ตะเกียบอยู่ไหนวะ เก็บยาก่อน
มันทำ quest ในนี้ไม่ได้
ได้มันไม่กำหนดว่าคลาสสิกหรืออะไร
มาแล้วมาแล้ว
เขาบอกว่าในหมดคลาสสิก
เอาละ เอาละเลย
กูใส่ถูกด้านปะวะ ถูกด้านโอเค
ปาทิ้งไปซะทิ้งไปซะ
ไอ้เหี้ยปิดร้านเมื่อกี้
เดี๋ยว เวลาซ้ำตบค่อยเอาเนี่ยซ้ำตบก่อน
รู้สึกว่า
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ไม่ออก
ไข่ลั่นไว้
รู้สึกว่าการเล่นนอกซ้อม
ไอออก
การเล่นนอกซ้อมมันน่าเบื่อมันน่าเบื่อ
ทำ ขับผ่านไปแล้วลงล่างไปแล้ว
อืมอืมอืม
ให้ลงไปเล่นนอนไอ้สัตว์เอ้ยเบอร์สามไอ้เดี๋ยวระวังตายด้วยมึง
เจ็บ ทำไมวะ
กูรู้นะ
ลงนั้นมันโล่งไอ้เหี้ยแล้วมันลงไม่ได้เว้ยเวลามึงน็อกอ่ะ
กูรู้กู
มึงรู้ไหมมันมีคนชื่อกาลินาด้วย
เอาน้องเสยเอา
น็อกได้ไงวะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหน
enemy enemy
มันนอนตรงนู้นเลยเว้ย จัดเลย
อ๋อตรงนู้นตรงนู้นกำลังจะถามเลยจะถามเลย
นอนนิ่งๆเลย
I I don't have scope I I don't have
เฮ้ยเฮ้ยตกหัวตกหัว
I can't see I can't
ไฟป่าเหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ
see
เจอหัวสองนัดมึงน็อกไปดิควาย
กูมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นไม่เห็น
น็อกไปแล้ว
เฮ้ยแม่งแม่งตายห่าไปแล้วไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่เซ็ตเซ็ตเซ็ตเอาดาเซ็ตเกมเลยดิสัตว์
โอ้ยดูดิโหดร้ายอ่ะ
ดูแม่งจอดิสัตว์ดูดิ
เลย
สมคนด่าวะล่ะ
เห็นไหม
Yes แม่ Yes แม่
จริงเหรอ
เออเออ
เอาใครจอด
เอา เอา
ต้องขึ้นรถ
ไม่เห็นตำแหน่ง เฮ้ย
อ่าล้อแตกมึงยิงรถกู
ตรงบ้านปะวะ ตรงบ้านแดงปะ
บ้าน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 
บ้านแดงเหรอ
บ้านแดง
กำแพงบ้านนี้กำแพงบ้านนี้
แต่เว้ยมึงก็ปั้นเลย
โลคุมเคเรดอทโลคุมเคเรดอท
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง อุ้ย
อุ้ย
เก็บรถดีๆนะ
หาไม่
เหลือรถแค่สองคันแล้วนะ
อืม
อุ้ยอุ้ย
หลังคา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 
ป่าทางกู
ต้นไม้บังเหรอ
ต้นไม้บังเว้ยยิงไม่ได้บังเว้ยยิงไม่ได้
หัวหนึ่งหัวหนึ่งหลังคาน็อกหลังคาเอ้ยหลังคาเจ็บหลังคาเจ็บ
จะหมดแล้วว่าอยาก
มึงมึงยิงได้คนเดียวอะ
เอ้โห damage bug จากเขาไอ้
มีมีเฟิร์มไหมมีเฟิร์มไหมขอหนึ่งอัน
อ่าเอากูมีสามกูมีสาม
ขอหนึ่งอัน
แบ่งให้ ใครมียาน้อยมันต้องโผล่แล้ว แล้วยาพันเอาถ้าเจ็บอ่ะ
เอาเอเอเคมาเคาะดีกว่า
โดนได้ไงวะตรงนั้น
มียาน้ำสักอันหนึ่งไหมใส่โคนเอายาน้ำหน่อย ขอยาน้ำหน่อยข้างหลังมึงเนี่ย ยาน้ำยาน้ำขอยาน้ำ
ไอซีไอซีอุ้ยไอเย็ดแม่
ตายตาย
มันชาร์จแน่มันชาร์จแน่
กูข้ามไปอยู่กูข้ามแล้วกู
ไม่ต้องสมองไม่ต้องสมองไม่ต้องกูทำได้กูทำได้ มันไม่กล้าช้าหรอก มันเล่นเชิง บนเขาก็มี
มันเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเราตึงแค่ไหน
หมวกหายแล้วกูหมวกหายแล้ว
ว่ากูไปยิงเพื่อนมันแน่เลยวะ
ต้องหาหมวกใหม่ก่อน ต้องหาหมวก
หัวหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เอ็น ซี แอล
ก็ถือว่าเหลือสองตัว คัดได้นะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หลังต้นไม้
หลังเนินตรงนี้น็อกยัง
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
อยู่ตรง
มันต้องไปดึงเลยเว้ย
กูขอหาหมวกก่อน
เอ้
ขอหาหมวกก่อน
ปั๊มปั๊มยาพันนะปั๊มยาพันนะโอเค
อืมอืมปั๊มยาพันปั๊มยาอืมอืมปั๊มยาพัน
หมดละ
เก็บดาเซียก่อนเก็บดา
มันจะมกอ่ะ
Watch out!
เก็บดาวเซียเก็บดาวเซีย
ถอยก่อนปะ
ยังยังยัง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่
วงเราวงเรามันต้อง
เราได้เปรียบเราได้เปรียบใช่ใช่ใช่
วงแค่นี้วงแค่นี้เหลือสี่สิบเจ็ดคนสี่สิบเจ็ดคนยึดแม่
ตึงมาล่ะ หลัง
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
กูก็เล่นกู หลังหลังยังไม่สำคัญหลังยังไม่สำคัญมันวัดกันอยู่เราไม่สำคัญ
เราต้องโฟกัสหน้าตัวเนี้ยโฟกัสหน้า
เอาหน้าโฟกัสให้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องนั่นเข้าวงอ่ะ
เราโฟกัสจุดที่เราได้เปรียบกันเลย
กูอยากเล่นกูอยากชนห้องน้ำไม้ไป ชนห้องน้ำไม้ ห้องน้ำไม้ข้างหน้าเราเนี่ย
อ๋อ
ชนแล้วปุ๊บเราจะได้เปรียบเลยเว้ย
ก็ชนดิ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ มี buggy สักคันหนึ่งบ้านเราอ่ะ
ไม่มี
หรือว่าได้เสียหมดเลย
ไม่มีเลย
เสียหมดเลย
แตกแตกหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราใจเย็นเราใจเย็น ไม่ใช่นะไม่กล้าโผล่ ไม่กล้าโผล่
จอโล โดนตัวคุณนัดเลยกูเคาะได้ไงวะ
Marked a location.
เขาอ่ะ
เพราะโดนรถมัน
เขียวเท่าไหร่อ่ะ
มีน้อย
ผมมี สี่สิบทับร้อยสิบสี่สิบทับร้อยสิบ
โอเคไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างกันนะ
บิดแม่สี่สิบแปดเอ็ดแปดเอ็ด
ก็ร้อยกว่าทุกคนแหละไอ้ออฟอ่ะ
อะไรอะไร
กระสุน กระสุน
ไม่ขับรถมาขับรถมาขับรถ เอาโดนหัวด้วยเอา มันชนบ้านบอยมันชนบ้านบอยมันชนบ้านบอยรอยิงรอยิงพี่
โดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่ง
กระตุกกระตุกกระตุก มันจอดไหน
บ้านบอยบ้านบอย
สโมกอ่ะ สโมกอ่ะ ตรงบ้านบอย
เอ้าเมื่อกี้มีตัวอ้อมหลังมามานะมึงเห็นปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
เอ้าสัตว์บักกี้กับรถรถอะ
ชนจิ๊กซอว์เปล่า
ไม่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  ที่มันอยู่ตรงเนี้ย
เล่นหลังคาเราเล่นหลังคาเราเล่นหลังคาเราเล่นหลังคากูเล่นเองกูเล่นเองหลังคา
โอเคโอเค
หลังคาชั้นสองชั้นเนี่ย
Marked a location. Location.
ขอขอขอ
อืมอืมอืม
ตรงจิ๊กซอว์มีนะ
มึงมึงมีหน้าสโคปไกลอ่ะสโคปไกลอ่ะ
ตอนนี้เราไม่ต้องระวังหลังแล้ว
หลังไม่หลังไม่มีเราเอ้ยวงอยู่เราอยู่ โอ้ชิบหาย
เนี่ยกูเสียวฝั่งเนี้ยมันเดินมาเนี่ย ไม่ใช่มันขับรถลงไป
เออเออคือไม่ไม่กูขึ้นหลังคา
กูย้ายรถก่อน กูย้ายรถก่อน
ใช่ใช่
นี่เนี่ยเอาดาเซียเป็นย้ายก่อน
อยู่วะ
เขาหนึ่งเองไอ้เหี้ย
ทำอะไรกันวะอะไรกันวะ
สวย
เฟิร์สเอ็ดไม่มี
ไอ้เหี้ยโดนยิงได้ด้วยวะไอ้เหี้ยโดนยิงได้ด้วยวะสวย
ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
รถมา
รถมารถมา
ยิงไล่อยู่ยิงไล่อยู่ ตัดล้อไปตัดล้อไปตัดล้อไป
กระสุนกูจะหมดแล้วอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยใครกระสุนเขียวแบ่งหน่อย
เหี้ยเอา
มีสี่สิบทับเศษทับเศษ
มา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 อยู่ไหนมา
เงาไปเลยเงาไปเลย
เต็มอยู่ไหนเอ๊ะ
กูแบ่งให้ได้อยู่อะแบ่งให้ได้อยู่
ไม่ไม่ไม่กูแบ่งเองกูแบ่งกูแบ่งได้สี่สิบเอา
ตรงไหนวะ
Marked a location. Location.
thank you thank you thank you thank you
ใช้ เอ เค ดีกว่าไหม
กูมีกระสุน เอ เค มีกระสุน เอ เค
Location.
ใช้ละกูใช้ละ เอาเอาเอาคุณแปดนะใคร
ขอขอ
ไม่มีใครติด
เฮ้ยกูเล่นมินิกูขอเล่นมินิขอเล่นมินิ
งั้นเอา เอ เค มาให้กู
แล้วแล้ว
กูใช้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 
ใช่เหรอใช่
เดี๋ยวกูขึ้นหลังคาให้
เขาอยู่กันตรงนี้อยู่กันตรงนี้อีก
ขอล้อแบบขอล้อแบบ
โอ้ โหตุกจัดเลยตุกจัดเลย
ก็ถึงจะหมด
ประหยัดไหมประหยัดก่อนประหยัดไหมประหยัดก่อนไหม
รอไม่ต้องขอแล้ว
เฮ้ยหลังคาเฮ้ยหลัง
เฮ้ยหลังหลังมาหลังมาหลังมา
ตรงนั้นบ้านบอยอะตรงนั้นบ้านบอยอะ
บ้านบอยโล
มีรถมามีรถมามันชนเว้ย
ขับชนขับชนขับชนบ้านบอย
โอ้โห
เฮ้ยมีรถมา มันจอดมันจอดมันจอด
จอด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 เรารับเรารับ เอ้ย
โอ้โห
ใช้เข้าใช้เข้าใช้
นอนอยู่อ่ะ
น็อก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 โอ้โห
มันตายมันตายมันตายเลย
มันตายเลยตายเลย
โอ้ ไม่มันนอนปั๊มยาแล้วไม่ยิงได้อ่ะ
เออ
ไอตัวนั้นนะกูยิง
นอนปั๊มยาแล้วยิงได้วะ อันตรายกับกูเจ็บ
เก็บอะไร
กูนอนทำไมวะ
นี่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 มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ
อืมอืมอืม
มึงขับไปชนตรง กำแพงกำแพงเออกำแพงลงรถอ่ะ
อ๋อ
รอรอวงรอวง
โอเค
กำแพงลงรถมึงจำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้
กำแพงลงรถอะมึงได้กันอยู่อ่ะหลังหลังลงรถกันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออโฟกัสหลังโฟกัสโฟกัสข้างหน้าอย่างเดียวข้างหลังมันทำเราไม่ได้
อืมอืมอืม
เอาสองคัน
สองคันเลยเนาะ ไป
อยู่กูนำเอง
ขับไปเลยนำเลยนำเลย คนนำมารอด
คนนำรอดคนตามตายอ่ะกูบอกเลย
ไปเลยไปเลยครับเออ speed ไปเลย ชนกำแพงนะชนกำแพงข้างนอกนะ
เออเออเออ
หลังมีกูเห็นบนเขามี
เออเออชนกำแพงข้างนอกไป เออไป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 
โอ้ยแม่โอ้ยแม่
ไม่ต้องไม่ต้องไปเล่นไปเล่นในกำแพงดิไปเล่นในกำแพงอย่าเล่นข้างนอกข้างใน
อ่ะเอ้ยปีมฮอสกูอีกยึดแม่
ปู smoke ปู smoke ปู smoke แค่สองลูกพอซ้ายหน้าซ้ายซ้ายกับขวา
กูมีเจ็ดลูกกูมีเจ็ดกูแล้วกูแล้ว
พอพอไอโอไอไปพอ
พอพอแล้วพอ พอแล้ว
เฮ้ยกูปูตรงนี้อีกนิดหน่อยดีกว่ามันได้ปิด
ไม่เรามาชนใจเย็นเลยใจเย็นเลยใจเย็นเลยนั่งเลยโอ๊ะนั่งลง
ปรับปรับไปโอ ปรับไปโอ
มีบนหัวหนึ่งตัวกูจำได้ใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่ตัว
สองสามตัวแล้วมีรถมาเสริมอีก
เวละเวละไม่เห็นลางๆไอ้สัตว์กดผิด
เดี๋ยวเลย
น็อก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 
โอเคทำเลย จำเลย
สมมติไอ้เหี้ย สวย สวย
จำได้ปะโอเค
หมดหมด
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
สวยมันหมดตีม
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
มันโดนอีกตีหนึ่งเก็บหมด
เออเออ ที่ที่ที่บ้านอะที่บ้านยิง
เฮ้ยไม่เน็ตมาไม่เน็ตมา
บ้านมาที่บ้านมา ไปโฟกัสข้างหน้าหนึ่งคนแล้วเรื่องข้างหลังหนึ่งคน ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าปะ ข้างหน้าเหมือนจะมีสอง
อืม
ในบ้านอ่ะเหมือนจะมีสองแล้วข้างนอกอ่ะเหมือนจะมีประมาณสามวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เน็ตหรอไฟไฟไฟ
สโมกสโมก
มึงปาสโมกข้างนอกแล้วขยับรถเป็นบังเกอร์ได้ปะ
ชิต
ปาสโมกเล่นข้างนอกอ่ะแล้ว ปาต่ำดิปาต่ำดิสโมกเสริมซ้ายมือ เอาเอาเอารถเป็นบังเกอร์เอา
สโมกแล้วสโมกแล้ว
ขยับรถหน่อยดิขยับรถหน่อยดิ พอละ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  พอเลยนั่งเลยนอนเลยนอนเลย ได้แล้วเปรมได้แล้วกลางวงแล้วกลางวงแล้ว ถอด
ไม่เป็นเที่ย
ถอดกระเป๋าด้วย ถอดมินิออกเลย ถอดมินิเลยถอดกระเป๋าเอาเนี่ยเลย
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้กูกูถอดได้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 
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเว้นยา เทรดยาไว้คนนึงก็ได้นะจริงอ่ะ
กูมีกูยากูมี
มีมีเฟิร์สสองมีมีเฟิร์สสอง
เหลือ scope เหลือ scope ใกล้ไว้พออย่างเดียวนั่นละไปไปนอนไปนอนข้างหน้าเลยหน้าหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย นอนไปข้างหน้าหน้าเลย จักเลยแค่นั้นแหละเอาฮิว
เฮ้ย
ตั้งโอ้โหจัดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่นอนเลยนอนเลยนอนเลย ขวามือ
ขวามา
ขวามาขวามา
ไปนอนไปนอนหลังรถฟ้าไปนอนหลังรถฟ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลังหลังมีฟรีขวามือมีฟรี
เอออยู่นี้ได้อยู่นี้ก่อน
ได้เหรอ เอาเลยนอน
เอ้ยขวามือ
อ้าวขวามือตายขวามือตาย
ซ้ายมา
สโมกก่อน
สโมกหมดแล้วสโมกแล้ว
กูสโมกเลย
มาตาม
สโมกหมดแล้วสโมกแล้วสโมกหมดแล้ว
ปลาสูงปลาสูงใช้ตาต่ำดูเอา
โอ้โหไม่ได้เว้ยสโมกหมดไม่ได้เว้ยสโมกหมด
ไม่เป็นไรไม่ได้ที่สามที่สามที่สาม
โอ้
สี่
เฮ้ยเหี้ย
ออฟลงเหรอ